มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะแจ๋วจะพาทุกคนมาตำส้มตำแบบง่ายๆง่ายๆแล้วก็แซ่บเริ่มจากตำพริกกับกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ แล้วนะคะก็หั่นมะเขือเทศแล้วก็มะนาวลงไปค่ะ ตำให้น้ำมันออกมาค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ใส่กะปิลงไป นิดนึง น้ำปลาร้า ประมาณ3ช้อน น้ำปลา1ช้อน น้ำตาลปี๊บ โอเค แซ่บแล้วจ้า ตำให้เข้ากัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับแจ๋วค่ะ ในช่องหมูแจ๋วค่ะ วันนี้หมูแจ๋วจะพาทุกคนมากินส้มตำแล้วก็มีน้ำตกหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมส้มตำของเรากันก่อน นี่ ส้มตำก็ ตำเองค่ะ แซ่บเหมือนเดิม อร่อยมาก นี่ก็จะเป็นน้ำตกหมู อร่อย จะมีผักกินกับ นี่จ้า นี่ก็คือหัวปี เนี่ยมีลูกมันด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาลูกมัน มากินกับส้มตำ ดูว่ามันจะอร่อยไหม นี่คือกล้วยที่อยู่ในหัวปี จะลองมากินกับส้มตำกัน มันฝาดๆ กินได้อยู่นะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ตื่นมาก็รู้สึกแบบ อยากกินส้มตำหิวส้มตำเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ยังไงก็ฝากกดติดตามไปเรื่อยๆนะคะ อร่อย หมูยอ มะเขือเทศ วันนี้วันหยุดได้อะไรกินกันเนาะ แต่นี่คือแบบตื่นมาก็คือแบบอยากกินส้มตำเลยนะ อยากกินขนมจีน น้ำยากะทิ น้ำยาน้ำเงี้ยว แต่ว่า ไม่มีพริกแกงน้ำเงี้ยว ไม่มีดอกเงี้ยว ไม่มีดอกงิ้ว อร่อย หมูยอ ลูกกล้วย ลูกกล้วยที่มันอยู่ในหัวปี วันนี้ตำแบบเผ็ดมากเลยนะ ใส่พริกไปแบบไม่ยั้ง ปลาทู อร่อยอ่ะ สมกับที่อยากกิน เผ็ด เปรี้ยวเค็ม ถึงใจ อร่อย วันนี้ได้อะไรกินกันเนาะ วันหยุดคงไปเที่ยวเนาะ อร่อย อร่อยมาก แซ่บอี สมกับที่แบบว่า ยากกินเลย อยากกินแบบว่า เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ นึกถึงปลาร้าในไหของอีแม่เลย เผ็ดแซ่บ ตำใส่บักถั่วพร้อมเนี่ย เผ็ดแบบซวงเลยจ้า รสชาติแน่นอน เผ็ดบ่เอายัด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เหลือแต่ต้นบักพริกแล้วบัดทีนี้ค่ะ เผ็ด แต่ว่าแซ่บ แบบ เป็นรสชาติที่แบบต้องการกินเลย เผ็ด หวาน เปรี้ยว แซ่บ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแจ๋วมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ยังไงแจ๋วก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้แจ๋วนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แจ๋วนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ อิ่มแล้ว แซ่บ เผ็ด อร่อย เหลือนี่ก็ว่าทิ้งเด้อ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด กินข้าว นอน เบิ่งหนัง เบิ่งซีรีส์ แล้วเดี๋ยวหิวแล้วก็สิลุกขึ้นมากินใหม่ค่ะ บ๊ายบาย